ดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เราจะเจออะไรบ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราลองเลือกดูนะคะ ว่าเราจะเจออะไรกันบ้างในเดือนกรกฎาคมนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะคะ มีหัวใจนางเงือกแล้วก็น้องไอติมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกนะคะว่า ในเดือนกรกฎาเราจะต้องระวังอะไรและจะต้องเจออะไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกหนึ่งนะคะ จะบอกว่าแน่นอนแหละสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ด้านการงานนะคะ ถึงรู้สึกว่าเหนื่อยขนาดไหน แต่คุณก็ยังต้องทนทำที่เดิมไปก่อนนะคะ คุณยัง ไม่ขยับขยายที่อื่นหรือไปที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ และการเงินของคุณช่วงนี้ก็นิ่งเงียบนะคะ มารู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าการเงินทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ดังนั้นนะช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ระวังจะมี อาการที่เกี่ยวกับ เป็นไข้เป็นหวัดอย่างนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ save ตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยระวังป่วยนะ เน้นย้ำเลยนะคะ ว่าระวังป่วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับปล่อยนกปล่อยปลานะคะ จะทำให้ดวงคุณดีขึ้นนะคะ ทางด้านความรักสำหรับคนมีคู่ขอบอกเลยว่า คนมีคู่เนาะอาจจะมีเรื่องต้องให้ขัดใจขัดแย้งกันแล้ว มีเรื่องให้ต้องแบบรู้สึกแบบแย่ๆนะคะ แต่มันก็มีอารมณ์ประมาณว่างอนงอกันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าคนมีคู่ก็ยังมีระหองระแหงกันคนรักไม่ได้ดั่งใจนะจ๊ะสำหรับ คนโสดนะคะ คนโสดยังต้องทำงานต่อไปก็คือว่าคุณยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะ คนโสดเนาะถึงมีเข้ามาก็ยังไม่โอเคยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีเข้ามาเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ ไม่สมควรที่จะไปคบไม่เหมาะที่จะคบกันในตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราจะติดกรรมเลยนะคะ ทางด้าน การผิดศีลนะคะ เพราะถ้ามีเข้ามาช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละใช่คนนี้แหละโอเคนะคะเขาพร้อมที่จะมาอยู่กับเราแน่จริงๆเราไม่ใช่นะคะเขาจะมาในรูปแบบคนดีที่พร้อมที่จะเทเรานะจ๊ะเพราะว่าเขาจะเลือกตัวจริงของเขานะจ๊ะดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ ถ้ามีใครเข้ามาตัดขาดไปเลยจ้าอย่าเพิ่งคบใครนะคะ แค่ให้คุยกันไปก่อนนะคะแต่ถ้าคุยกันแบบลับๆแน่นอนละมีเกณฑ์ที่จะโดนจับได้ มาถึง คนที่เลือกน้องนางเงือกนะคะ จะเป็นน้องนางเงือกอย่างนี้เลยนะคะ จะบอกว่าการงานของคุณจะไปในทิศทางที่ดีสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณมีเกณฑ์มีโชครับทรัพย์นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าการเงินคุณติดติดขัดขัดนะคะ เดือน ไม่ใช่สิจะเป็นเดือนกรกฎาเนาะเมื่อกี้พูดผิดต้องขออภัยนะคะเดือนกรกฎานะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะโดยเฉพาะความฝันจะให้โชคนะคะก็ลองดูนะคะช่วงนี้นะคะขอพรกับเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณจะมีโชคนะคะความรัก คนมีคู่นะคนมีคู่ช่วงนี้นะถ้ามันรู้สึกว่าขัดแย้งขัดใจกันห่างกันสักพักไปแล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะปรับความเข้าใจแล้วก็ เข้าอกเข้าใจกันได้ดีแฟนคุณจะปรับปรุงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบว่าแฟนคุณจะน่ารักเป็นพิเศษเลยนะ สำหรับความรักคนโสดนะคะคนโสดละแน่นอนละคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบได้คนที่แบบถูกใจแล้วคนที่คุณแบบเล็งไว้คนที่คุณเคยขอพรไว้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนคนนั้นเข้ามานะคะต้องตาต้องใจแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยคนนี้แหละใช่คนนี้แหละอุ๊ยฉันต้องเลิกโสดแน่เลยนะคะเพราะว่าเขาจะให้ความสนใจคุณด้วยนะคะถ้าคุณอยากจีบหรือว่าแอบชอบใครในช่วงนี้มีเกณฑ์สมหวังด้วยนะ สุขภาพนะคะบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนของ คนที่เลือกหมายเลข2สุขภาพดีมากนะคะคือว่าถ้าเจ็บป่วยอยู่หายแน่นอนนะคะคือสุขภาพคุณจะแข็งแรงมากๆและการเงินก็จะดีด้วยอ่ะความรักก็โอเคไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะดังนั้นเสริมบุญด้วยการ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะทำให้ได้9ตัวนะคะมีเกณฑ์จะมีสิ่งดีๆตอบแทนและก็คนเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์นะจ๊ะสำหรับเดือนกรกฎาคม สำหรับคนที่เลือกน้องไอติมนะคะซึ่งเป็นกองสุดท้ายนะคะจะบอกว่านะการงานของคุณในช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะแบบมีอะไรให้แบบหัวร้อนอยู่ตลอดเวลาเนาะเพื่อนร่วมงานไม่จริงใจนะคะระวังเขาแทงข้างหลังนะคะเอาเรื่องเราไปบอกต่อๆกันนะคะประมาณนี้เลยนะคะที่เราจะเจอนะคะดังนั้นนะคะให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองเนาะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองสักหน่อยถ้าช่วงนี้นะคะเรารู้สึกแบบเหนื่อยๆหรือว่ารู้สึกว่าท้อกับงานนะคะให้ เป็นการรีแลกซ์ไปดูหนังหรือว่าไปวัดไปเที่ยวทะเลนะคะแต่ช่วงนี้โควิดใช่ไหมเนาะก็อาจจะเป็นการดูหนังดูละครผ่อนคลายก็ได้นะคะอย่าไปคิดมากนะคะช่วงนี้ถ้าเราไปต่อล้อต่อเถียงกับพวกเขานะคะหรือว่าในหน้าที่การงานนะมีเกณฑ์ที่เขาจะชนะเราเป็นฝ่ายผิดด้วยนะคะดังนั้นสงบสติอารมณ์ให้ได้นะคะในเดือนนี้เนาะ สำหรับการเงินของคุณนะคะการเงินของคุณช่วงนี้โอ้โหแต่บอกว่าถ้ามีลูกหนี้หรือว่าอะไรค่อนข้างแบบได้คืนยากนะทวงเท่าไหร่ก็แบบไม่ค่อยอยากจะให้นะคะดังนั้นนะคะช่วงนี้นะคะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะระวังคนอายุน้อยกว่าที่จะทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะคะ ความรักของคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงนี้นะคะ ระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ เหมือนกับเราอาจจะแบบไม่อยากคุยกัน ไม่อยาก ปฏิสัมพันธ์กันทั้งๆที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่าไม่อยากคุยกันซะงั้นนะคะ ถ้าช่วงนี้มีอะไรคับข้องหมองใจนะคะ เคลียร์กันเลยนะคะ ก่อนที่ มันจะบานปลายกลายเป็นไม่คุยกันไปซะนะจ๊ะ กลายเป็นห่างไปสักพักไม่เอานะคะ เคลียร์กันเลยนะจ๊ะ ความรักคนโสด คนโสดนะมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะมีใครสักคนหนึ่งอายุมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าคนที่ผู้ใหญ่แบบอยากติดต่อให้เรานะคะ ที่จะเข้ามาแต่ดูแล้วคุณไม่ชอบอ่ะ คุณไม่โอเคอ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะปฏิเสธเขาก็เป็นได้นะจ๊ะ แต่ก็ลองดูคบหาไม่เสียหายนะคะ เพราะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักเลย เพราะว่าผู้ใหญ่เพ่งเล็งมาให้แล้วนะคะถ้าไม่ดีนี่ก็คงไม่ใช่แล้วเนาะ ปัญหาสุขภาพบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแบบแข็งแรงจิตใจแข็งแกร่งนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะ หาเวลา ไปเที่ยวในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดวังโบราณ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะที่เป็นเกี่ยวกับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอพร ขอพรแล้วสบายใจ ขอพรแล้วทำให้เราเข้มแข็งนะคะ ดังนั้นนะคะช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการให้ทานค่ะ ให้ทานเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมว หรือว่าเป็นลักษณะให้ทานบ้านเด็กกำพร้า บ้านนกขมิ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ ให้คุณพาตัวเองไปทำบุญนะคะ แล้วก็ ทำทานให้เด็กๆน้องหมาน้องแมวนะคะ จะเป็นอานิสงส์ส่งผลให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาโชคลาภเดือนนี้นะไม่ค่อยโดดเด่นแต่หนึ่งเลยนะคะ คุณจะได้จากคนอายุน้อยก็ลองดูนะคะ